สวัสดีครับผมอาจารย์เกตก้าดูตลอดนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาสถิตราศีกรกฎนะครับนะในหัวข้อที่ชื่อว่านะครับบุญพาวาสนาส่งส่งเสริมให้ชาวราศีกรกฎนะครับบุญนําพาให้เจอรักแท้นะครับนะเอาละเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะก็ต้องบอกว่านะครับนะสำหรับชาวราศีกรกฎเนี่ยนะครับดาวพระศุกร์นะที่เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุที่แปลว่าครอบครัวนะ นะครับและดาวเจ้าเรือนลาพระนะที่แปลว่าสิ่งที่ปรารถนานะครับตอนนี้ท่านย้ายเข้าไปอยู่ในราศีมังกรนะครับเลงลัคนานั่นหมายถึงว่าดาวเจ้าเรือนลาพระดาวเจ้าเรือนพันธุที่แปลว่า,าครอบครัวเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะส่งกระแสนะครับไปถึงชาวราศีกรกฎนะครับนะแล้วยังมีนะครับดาวพระเสาร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองอยู่แล้วนะครับนะเป็นกเกษตาราธิบดี นะครับเลงลัคนาอยู่แล้วนะครับก็เลยส่งผลให้ชาวราศรีกรกฎเนี่ยคุณสามารถที่จะเจอคู่ข้ามภพข้ามชาติคุณสามารถเจอคู่ที่ถูกอกถูกใจนะครับนะทำให้ตัวของคุณเองเนี่ยนะครับสามารถที่จะมีครอบครัวสามารถที่จะมีความรักความรักค่อนข้างที่จะสดใสได้นะครับนะแล้วตัวของผมเองเนี่ยณนะตอนนี้นะครับนะก็เรือไปดูดาวเจ้าเรือนกรมมะเขาวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะ นะครับแล้วเป็นเกษตรตาที่บดีอยู่ในราศีพิจิกด้วยก็ไอ้ตรงนี้เนี่ยก็เลยเป็นเหตุว่าทําไมเนี่ยนะครับพฤติกรรมหรือสิ่งต่างๆหรือจะมีสิ่งใหม่ๆนะครับนะเข้ามาหาชาวราศีกร,รกฎแต่ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับนะในตําราโหรเขาจะบอกว่าดาวพระศุกร์เล็งลัคนาก็เข้าข่ายพินทุบาทนะครับนะแล้วดาวพระเสาร์เองนะครับที่เล็งลัคนาก็เข้าข่ายพินทุบาท นะครับแต่ทีนี้เนี่ยนะครับนะคำว่าพินทุบาทเนี่ยแปลว่าจุดเสื่อมจุดวิบัติจุดเสียหายนะอันนี้ผมมองว่าถ้าเกิดท่านใดดาวพฤหัุหรือดาวพระเสาร์ปีนี้เป็นการ,รักินีจรโอเคอันนี้มีเกณฑ์ที่จะเป็นตามที่ครูบาอาจารย์ท่านบันทึกไว้แต่ถ้าเป็นเดซีมอนตีหรือเป็นทักษะอื่นเนี่ยผมมองว่าจะเป็นช่วงที่ชาวราศีกรกฎเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะมีคู่ที่ถูกบก่ถูกใจนะครับแล้วก็ช่วยเหลือกันก,ก่อร่างสร้างตัวให้ทำให้ตัวเองเนี่ย ประสบผลสําเร็จในชีวิตนะครับนะแล้วก็มีความสุขเกี่ยวในเรื่องของความรักนะครับนะได้เป็นอย่างดีนะครับก็เลยส่งผลเนี่ยนะครับให้ชาวราศีกรกฎคนเนี่ยคุณอาจจะเจอรักแท้นะแล้วคุณก็จะสมหวังเรื่องของความรักนะครับนะแต่ท่านใดเนี่ยนะครับนะเข้ามาดูแล้วเนี่ยนะครับก็เนื่องจากหัวข้อเนี้ เป็นหัวข้อที่เกิดการถกเถียงมากในหมู่ของคนที่ศึกษาวิชาโหรนะครับนะก็ะอยากจะถามชาวราศีกรกฎนะครับนะช่วยคอมเมนต์หน่อยนะว่าชีวิตจริงของคุณตั้งแต่เนี่ยนะครับดาวพฤหัสนะฮะอยู่ในราศีมังกรเนี่ยนะครับโอเคอาจจะไปจนถึง19กามกรานะครับส่วนหนึ่งนะครับย้ายไปราศีธนูแล้วขึ้นีกทีในวันที่21หรือวันที่22คุมพาเนี่ยแล้วจะอยู่ยาวนานนะครับนะไปจนถึงเอ่อหนึ่งเมษาลักษณะประมาณนี้เนี่ย นะ้ก็อยากจะถามราวราศีกรกฎเหมือนกันว่านะความรักของคุณเนี่ยนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับนะถ้าเกิดท่านไหนดีก็ช่วยเขียนบรรยายมาห,หน่อยว่ามันดีดียังไงแล้วถ้าเกิดท่านใดเสียนะครับมันเสียเสียยังไงนะครับนะก็ช่วยอธิบายหน่อยนะครับนะก็ถือว่าเอ่อเป็นการช่วยส่งเสริมวิชาโหรล,ละกันนะครับนะนะนะก็จะได้ดูกันว่า เออมันเป็นจริงอย่างที่ผมทํานายไหมหรือว่ามันเป็นในลักษณะอะไรยังไงนะครับนะาก็นะครับก็จะขอให้ชาวราศีกรกฎนะครับช่วยคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับนะเอาละนะครับนะาก็กราบขอพคุณทุกท่านนะครับนะาก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับนะคิดสินได้ขอให้สมความมุ่งมา่นปรารถนานะครับนะเอาละยังไงก็ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะครับผมเกรดก้าวดูตลอดสวัสดีครับ ครับผมอาจารย์เกต้าพิดูทรัลเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับนะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อสิ่งมงคลก็คือหลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตามตำรานะครับ ก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สําหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นาระยะเวลาในการทําก็อยู่กันประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคสนะทำให้หนักและกลายเป็นเบามีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ยดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับ ดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกันระยะมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทําให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้อนอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆน,องนืองแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วยครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุข หรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทําครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ยมากเลยนะฮะบ,บางคนมีกําลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทําบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกําลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกําลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลย มีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะแล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมในเพลย์ลิสต์นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกต9ก้าฮินดูตลอดนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับนะตัวผมเองนะครับเป็นคนที่ไว้ผมยาวมาตั้งแต่ปี50จนถึงปัจจุบัน64ก็ล่อไป14ปีแต่ปัญหาของอาจารย์เนี่ยผมร่วงทุกวันนะหน้าของอาจารย์เนี่ยนะครับข้างหน้าของของอาจารย์เนี่ยนะล้านแล้วด้านข้างก็ล้านแล้ว นะครับอาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องนี้พอสมควรทีนี้อาจารย์ไปเห็นพี่เขยของอาจารย์จากคนที่เป็นคนหัวล้านอยู่ดีๆนี่ผมขึ้นมาดกนาสวยงามนะอาจารย์ก็โอ้โหก็เลยถามเขานะครับว่า เป็นอะไรยังไงเขาก็เลยแนะนำนะครับยี่ห้อนี้มาอาจารย์ก็เลยลองเอาไปใช้ดู mm hmm. ก็ปรากฏว่าได้ผลจริงผมของอาจารย์เนี่ยก็เพิ่งก็เริ่มจะขึ้นนะเพราะอาจารย์เพิ่งเริ่มใช้นะครับนะแต่ทีนี้เขาต้องบอกว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่แบบโหของปลอมเนี่ยนะเยอะมากอาจารย์ก็เลยนะเข้าไปที่ศูนย์เลยไปไป,ไปถามเลยนะว่ามันเป็นยังไงเขาก็บอกเลยว่านะครับยี่ห้อนี้นะครับนะมีของปลอมเยอะนะครับนะถ้า เป็นไม่ได้ให้ซื้อผ่านศูนย์จะดีกว่านะครับแล้วราคาศูนย์เนี่ยจะมีแค่2ราคาคือราคาสมาชิกกับราคาขายปี660อนะครับนะอาจารย์ก็เลยตัดสินใจสมัครสมาชิกเลยเพื่อต้องการของแท้นะครับนะก็สันนิษฐานได้เลยถ้าราคาต่ำกว่า660กนะครับก็แปลว่ามีโอกาสเป็นของปลอมสูงนะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถนะครับสั่งผ่านอาจารย์ได้นะครับนะตามเบอร์080 9015959นะครับนะเอาละยังไงก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับผมเกต้าฮินดูทัลอตสวัสดีครับ